สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุคนครับพี่น้องครับ มื้อนี้บ่าวตึงมีงัวพ่อพันธุ์ครับ อายุ 2 ปีครับพี่น้องครับ ท้ายสูง 130 ครับ เป็นงัวอยู่คอกบ่าวตึงนี่แหละครับ สมได้แล้ว 10 กว่าโตครับพี่น้องครับ เขียวคู่แรกบ่ทันโลนนะครับ เด้อ ใครต้องการเอาไปคุ้มฝูงครับตัวนี้ครับ สมเก่งครับงัวตัวนี้ครับ สีแดงเข้มครับ ลูกอัณฑะดำครับ พวงหางสีดำครับ ใครสนใจครับ อายุ 2 ปีครับพี่น้องครับ ผสมมาแล้ว 10 กว่าโตครับ ตอนนี้เพิ่น โอ้ อยากสมแฮงครับพี่น้องครับ บ่ได้สมหลายมื้อแล้วครับ บ่าวตึงเปิดไว้ในราคาครับ 47,000 เท่านั้นครับ โอ้ยครับ ราคาพ่อพันธุ์ตัวนี้ครับ อนาคตไกลแน่นอนครับ สำหรับงัวคุ้มฝูงตัวนี้ครับ ผู้ใดมีงัวแม่หลายๆครับพี่น้องครับ บ่ยากครับ เอาตัวนี้ไปจับสัตว์ได้ครับพี่น้องครับ ตัวใดขึ้นนี่ปล่อยใส่เลยครับพี่น้องครับ ไผบ่มีเวลาเบิ่งครับ เป็นงัวปล่อยครับ เอาตัวนี้ไปคุ้มฝูงเลยครับพี่น้องครับ อายุ 2 ปีครับ ท้ายสูง 130 ครับ แข้วคู่แรกบ่ทันโลนครับ จับได้บายได้อยู่ครับ ไผสนใจครับพี่น้องครับ 47,000 ครับ สมเก่งแน่นอนครับ บ่าวตึงสมได้แล้วครับ 10 กว่าโตครับ แต่ว่าเพิ่นอายุยังน้อยอยู่ครับ สมงัวลาดงัวกลางได้หมดครับตัวนี้ครับ สมเก่งครับพี่น้องครับ ดำครบเครื่องครับ โอ้ย เพิ่นอยากสมแฮงครับ บ่ได้สมหลายมื้อแล้วครับ อายุเพิ่นยังน้อยอยู่ครับ เบิ่งครับ 47,000 เท่านั้นครับ มื้อนี้บ่าวตึงมีงัวพ่อพันธุ์ตัวเดียวครับพี่น้องครับ โอ้ย ดูแฮงครับงัวตัวนี้ครับ ดูย่างครับพี่น้อง <laughs> ผมจะได้ออกคอกครับ หาวครับ หาวแน่ครับ รอบค่ำครับพี่น้องครับ ลำตัวยาวครับ เนื้อหนังดีครับ ถกถอนบ่มีครับ รับประกันครับ ฉีดยาฆ่าพยาธิบำรุงเรียบร้อยครับ ใครสนใจครับ เอาไปคุ้มฝูงได้ครับ 47,000 เท่านั้นครับ มื้อนี้บ่าวตึงมีงัวพ่อพันธุ์ตัวเดียวครับ มานำเสนอครับ ขายช่วงค่ำๆนี่แหละครับ ไปสมงัวเพิ่งมาครับพี่น้องครับ ไผบ่มีเวลาครับ เบิ่งงัวเจ้าของครับ เอาตัวนี้ไปจับสัตว์ด้วยครับ ไปคุ้มฝูงเลยครับ มันบ่ซนหรอกครับ เอามาให้มันใกล้ๆแล้วครับ หัวอาหาร <laughs> โอ้ย เอามาให้พี่น้อง FC เบิ่งแหน่ มันบ่ซน ก็ยังว่าไปตักมาใหม่ ไปตักมาให้มันใหม่ มันบ่ซนเด้ บ่ต้องย้านครับ บ่ต้องย้าน อย่าทำท่า อย่าทำท่า <laughs> งัวฮู้กะด้อ สมเก่งครับ แต่ว่าเห็นงัวแม่ก็ระวังแหน่จักหน่อยครับ เป็นธรรมดาครับ เบิ่งเอาครับพี่น้องครับ บ่าวตึงสมได้แล้ว 10 กว่าโตครับพี่น้องครับ เหมาะสำหรับเอาไปคุมฝูงครับตัวนี้ครับ สมงัวลาดนำบ้านก็ได้ครับ งัวน้อยก็ได้ครับ 47,000 ครับ ใครสนใจครับ งัวเพิ่งได้ 2 ปีครับพี่น้องครับ อนาคตอีกไกลครับพี่น้องครับ สีดีครับ ลูกอัณฑะดำครับ ปากกระบอกลึงดำครับ เงาหางดำครับ กีบเล็บงามๆ ครับ เบิ่งครับพี่น้องครับ ตอนนี้เพิ่นกำลังกินหัวอาหารอยู่ครับ ใครสนใจครับ พ่อพันธุ์คุมฝูงครับ 47,000 ครับ ราคาเบาๆ ครับ งัวผสมเก่งครับ สำหรับท่านใดสนใจครับ มื้อนี้มีงัวพ่อพันธุ์ตัวเดียวครับพี่น้องครับ งัวอยู่บ้านนาหว้า อำเภอปทุมราช จังหวัดอำนาจเจริญครับ ใกล้ๆ บ่าวตึงมีรถรับส่งครับ ใครสนใจครับ โทรมาหาบ่าวตึงได้ครับ รอบค่ำครับ มื้อนี้ครับ รอบค่ำครับ จัดรอบค่ำครับ เบิ่งช่วงท้ายครับ เป็นงัวน้ำบ่ใหญ่ปานใดดอกครับ น้ำกลางๆ ครับพี่น้องครับ เป็นงัวสมเก่งครับ แต่ว่าถ้าเพิ่นได้ 3-4 ปีก็สิใหญ่กว่านี้อยู่ดอกครับ บ่ขี้ร้ายปานใดครับ งัวตัวนี้ครับ สำหรับคุมฝูงครับพี่น้องครับ หรือไปแก่สมก็ได้ครับ ผู้ใดมีงัวแม่ปล่อยตามท่งไฮ่ท่งนาได้หลายครับ เอาตัวนี้ไปคุมฝูงได้ครับ ถ้าเอาลูกอย่างเดียวครับบัดนี้ครับ เพราะว่าเฮาบ่มีเวลาเบิ่งงัวแม่เป็นสัตว์ยามใดครับ เอาตัวนี้ไปคุมฝูงครับ สบายไปเลยครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเพิ่นจัดการให้ครับ ผสมให้เลยครับพี่น้องครับ 47,000 ครับ ราคาพ่อพันธุ์ครับ อายุ 2 ปีครับ สมได้ 10 กว่าโตครับ บ่าวตึงแก่ไปสมเสยครับ มื้อนี้ครับ ได้ 10 กว่าโตครับพี่น้องครับ สำหรับท่านใดสนใจครับ โทรมาหาบ่าวตึงได้ครับ ตลอด 24 ชั่วโมงครับ คืนนี้ครับ พ่อพันธุ์ตัวนี้ครับ ท้ายสูง 130 ครับ 30 บวกพุ้นละครับ นี่ครับ งัวจะใหญ่ไปหน้าอยู่ครับพี่น้องครับ ใครสนใจครับ สุดท้ายนี้ครับ บ่าวตึงก็ขอขอบคุณ FC ครับ ที่ติดตามเรื่อยมาครับ บ่ซื้อบ่หาก็บ่ว่ากันดอกครับพี่น้องครับ เบิ่งซื่อๆ ก็ได้ครับ เบิ่งซื่อๆ ก็มีแฮงแล้วครับพี่น้องครับ ดีใจแล้วครับ ที่พี่น้องบ่กดข้ามครับ เบิ่งคลิปบ่าวตึงเรื่อยมาครับพี่น้องครับ บ่ซื้อก็บ่เป็นหยังครับ เข้ามาชมกันได้ครับพี่น้องครับ ขายงัวทุกมื้อครับ อัปเดตทุกมื้อครับ มื้อใดยากก็บ่ได้ลงครับพี่น้องครับ มื้อใดบ่มีงัวครับ บาบ่เกินมื้อหนึ่งนะครับ มื้อที่สองนี่ลงเลยครับ สุดท้ายนี้บ่าวตึงก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเด้อ ค่ำแล้วครับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ อันสีส้มๆ ฝากแหน่นะครับ เป็นไฟไล่ยุงครับ 400 กว่าบาทครับ สั่งตามเน็ตนั่นแหละครับ ก็ใช้ได้ผลดีแล้วครับ สีส้มๆ นะครับ เป็นไฟโซลาร์เซลล์ครับ เปิดปิดเองครับ 400 กว่าบาทครับ เข้าไปเบิ่งในเพจได้ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ